มันขนาดนี้แล้ว อย่าหยุดเลย ไปต่อกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรายังคงอยู่ภายในการแข่งขันนะคะ GSB E-Cup 2020 Thailand Open Tournament นั่นเอง ตอนนี้คู่ 2 น่าจะมารอพร้อมแล้วล่ะ แค่มองเขาเนี่ยด้วยรูปลักษณ์ภายนอก ยังสะดุดตาขนาดนี้ แล้วจะสะดุดมือหรือเปล่า สะดุดใจหรือเปล่า ตอนนี้ station ของเราเริ่มสั่นไหวและพร้อมแล้ว ผู้เข้าแข่งขันก็น่าจะพร้อมแล้วเหมือนกัน เชิญผู้เข้าแข่งขันเข้าประจำ station ได้เลยค่ะ โอ้โห นี่ไม่ต้องส่งสัญญาณใด ๆ เลย ก็คือรู้เลยว่าขึ้นมานี่ต้องแท็กกันหน่อย เป็นการเจอกันระหว่างพี่กับอภิชัย โอ้โห เราจะไม่สบตากันหน่อยเหรอคะ เอาสักนิดนึงข่มหน่อยข่มหน่อยข่มคู่แข่งกันหน่อย วันนี้เราคิดว่าเรามา win แน่นะ ถ้าคิดว่ามา win win หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ต้องดูที่หน้า ให้ดูที่นิ้ว เอ้ย ให้ดูที่ฝีมือเขาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมแมตช์การแข่งขันนี้บนแพลตฟอร์มมือถือส่งต่อ caster ค่ะ
อ่ะ
มาครับคู่ที่
กลับมา
2 ในรอบ semi-final หรือรองชนะเลิศระหว่างทางด้านของคุณพี่กับคุณอภิชัยเอ็มนะครับ
ครับ
นะเมื่อกี้มีมุกด้วยมีเอ้าเนี่ยเดี๋ยวเราช็อต
คุณไปแซวคุณก็ไปแซวเขา
แรงๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราต้องเอาละไม่ได้ละน้อยหน้าไม่ได้ละตรงนี้
ครับอ่ะเรายังอยู่ในการแข่งขัน PES Mobile เหมือนเดิมนะแต่นี่เป็นรอบรองชนะเลิศเกมที่
ครับผม
2 แล้ว
ครับ
นัดเมื่อสักครู่ที่จบไปเนี่ยก็เป็นคุณ STC เนยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปแล้ว
ไปรอไว้ก่อนแล้ว
มารอคู่นี้แหละใครจะตามไปพบ
รอคนนี้
ในรอบชิงชนะเลิศครับก็เป็นการเจอกันระหว่างคุณพีครับสัจพลภักดีครับเจอคุณอภิชัยเอ็มนะครับหรือว่าอภิชัยแซ่ลิม
นะ ครับก็ต้องดูว่าเต็มกราฟอีกหรือเปล่าคู่นี้
ผมว่า3 เกม
อ่ะก็ต้องดูกันไปผมว่าสมศักดิ์ศรีแล้วก็มันแน่นอนนะฮะสำหรับ
ครับ
คู่ที่ 2 ในรอบ semi-final ครับถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมในเกมแรกกันเลยครับ
ครับ
นี่ครับชมหน้าค่าตานะคุณพีคือคนซ้ายคุณอภิชัยเอ็มนะคนขวานะฮะ
นี่ ครับผม
ดูครับกราฟิกสวยงามนะ ตรงนี้นะ
น่าจะมีหน้าเราบ้างนะ
เออใช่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 
ขึ้นไปแข่ง
<laughs> ครับผมไปดูกันครับมีเปลี่ยนนะสีเสื้อนะแล้วก็ทางด้านของ
อ่า
ตัวนักเตะนะครับ
เชียงราย เราก็ใช้ชุดของไทยลีก
ครับใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เขาขึ้นมานี่
แต่ว่า ตัวนักเตะก็จะเป็นทั่วไปก่อน
มีการถูแป้งนะถูแป้งนะนี่
มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งใช่ไหมคุณอยู่ในวงการเกมมือถือเยอะอ่ะไหนบอกนิดนึงว่าแป้งมันช่วยอะไรบ้าง
เขาเรียกว่า มันต้องมี มันช่วยให้ความลื่นในการทัชสกรีนเนี่ยมากขึ้น
ครับมันคือแป้งนะ
มันคือแป้งครับผม
ครับผม มาครับเริ่มเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับผม
ครับผม
ก็ทางด้านของคุณพีครับชุดสีส้มนะส่วนทางด้านของคุณอภิชัยเนี่ยชุดสีกรมท่านะบุรีรัมย์จังหวะนี้หลุดมาโรโดยิงโอ้โหเอาอีกแล้ว
จ้ะ
จังหวะแรกก็เอาอีกแล้ว
ลักไก่ยิงก่อนเลยครับในจังหวะแรกครับตวัดมาครับบอลออกข้างไปครับ
เนี่ยโรนัลโดเนี่ยมาใส่ชุดเชียงรายนี่เอาเรื่องกันนะ
ทักทายนะ2 นาทีแรกนี่ก็ทักทายกันไปก่อนเลยครับ
ครับเขาทักทายตั้งแต่บนเวทีแล้วขึ้นมาเอามือแท็กกันละเอามือแท็กกันไปแล้วครับ
ไม่ใช่ครับไม่ เขาเป็นคำเปรียบเปยครับว่า
ครับผม
เขาเริ่มยิงกันแล้วครับ
ครับครับครับ
ครับครับ
โอ้นี่ครับเกมนี้มีอัลฟองโซเดวีด้วยนะนี่เป็นแบ็กซ้ายที่จี๊ดจ๊าดที่สุดอีกคนหนึ่งในยุโรปเวลานี้เลยนะของบาเยิร์นมิวนิก
ครับ
แล้วขึ้นมาครับซาดิโอมาเน่ให้มาเดวิสให้มาซ้ายอีกทีหนึ่งครับซาดิโอมาเน่ดวลกันกับลูคัสแอนนองเดสครับแล้วได้เป็นลูกเตะมุมแม่มาเน่ใส่เสื้อบุรีรัมย์ก็ดูเข้าท่า
เขาท่าเขาทางนะ
ครับ แล้วอาโนครับเล่นสั้นๆกับเดวี่ครับนี่ครับแบ็คเล่นกันอยู่2คนครับแบ็คซ้ายแบ็คขวาให้มาเอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหจังหวะแรกของเกมเลยครับใกล้เคียงที่สุดนะครับจังหวะนี้เอ็มบัปเป้มีโอกาสหลุดไปยิงมุมแคบครับแต่บอลไปชนเสา
อ่ะมีจังหวะคนละหนึ่งจังหวะในการเปิดเกมนี้ด้วยกันทั้งคู่แล้วเหมือนจะติดปลายมือนะ
เอ้าโอ้โหเป็นลูกปัดด้วยโอ้โห ปลายมือด้วย แล้วเหมือนเดิมครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับโยนมาสองแล้วโอ้โหสกินเนียขึ้นมงเกือบได้ครับแล้วโรนัลโดมงมาให้แถว2ครับราบิโอนหลุยอัลเบโต้ครับให้มาที่เมสซี่เมสซี่ปั่นไหมเมสซี่ปั่นโค้งโค้
เรียบร้อยเล่นโอนครับจากเลียวเนลเมสซี่
ง 1-0 ครับลีโอเนล เมสซี่ โอ้โหเอาละครับนี่แหละครับปั่นโค้งๆครับ โอ้โหอภิชัยครับ ที่เราเห็นเมสซี่ยิงตรงนี้มาครั้งที่2นะ
อืม
ครั้งแรกก็เป็นคุณเนยที่ยิงเข้าไป
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่เป็นคุณเค้ก MCC พูดผิด
ใช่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 
โอ้แล้วดูครับจังหวะนี้แถว2ครับพอเก็บได้เท่านั้นแหละครับเมสซี่ปั่นด้วยซ้ายโค้งแบบนี้โอ้โห
โอ้โห แล้วมันเป็นเสาเหลี่ยมในครับหมดสิทธิ์เลยครับ
ยิงอย่างนี้ เซฟยังไงครับลูกนี้
น่าจะเป็นลูกแบบ signature เขาเลยครับ
ใช่ครับโอ้โหดูแกปั่นครับ โอ้โห ยังก็มี finesse shot นะลูกนี้ สุดยอดเมสซี่ ใส่เบอร์ 96 เอ็มบัปเป้ใส่เบอร์69
96ด้วย เป็นไง
โอ้
เอาเรื่องอยู่นะ
แกชอบ9669มากเลยนะ
ครับผม
เอาละครับ1-0ครับอภิชัยครับขึ้นนำทางด้านพีไปแล้วครับ บอลที่รูเบนดิอาสรูเบนดิอาสก็เป็นปราการหลังอีกคนหนึ่งที่นิยมกันนะ
อ่า
น่าจะเร็วพอสมควรแหละ แล้วก็สรีระที่ใช้ได้ครับ
ก็ พอประมาณครับพอประมาณครับ
เอาละครับบอลอยู่ที่ซาดิโอมาเน่ครับ
ขอบคุณครับ
มาเน่พิงไว้กับแฟรงกี้เดยองครับยังได้ครับบอลตักเข้ามาที่เมสซี่อีกทีหนึ่งครับ เมสซี่ ข้างในนี่ไม่เจอเพื่อนเลยครับต้องออกซ้ายมาใหม่ครับที่มาเน่ยังครองบอลอยู่ครับเดวิสแล้วมาที่มาเน่อีกครั้งหนึ่งปาดลูกนี้มาแล้วยิงไม่เข้าครับโอ้โหเฉียดเสาแรกออกไป
เกือบจะโดนอีกลูกหนึ่งแบบรวดเร็วเลยครับ
ครับ ดูครับมาเน่หักมาลูกนี้โรนโดครับโฉบตัดหน้าฟานไดครับแต่ยิงไม่เข้าครับ โอ้ PES Mobile นี่ภาพสวยนะ
ใช่ใช่ใช่
คือสวยในระดับโทรศัพท์มือถือแล้วไม่ใช่ว่าจะเอาแบบระดับ Play 4 Play 5มันก็ไม่ไหว
อืม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้นะไปแต่สามารถเล่นอย่างนี้ได้ในโทรศัพท์มือถือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปโหลดมาเล่นกันนะ
ลองดูนะ
และอย่างที่คุณแม่กระซิบบอก
ใช่ใช่ใช่
ทัวร์แข่งเนี่ยรอให้ดี
มีแน่ๆ
ครับ
เดวี่ครับ ขึ้นหน้ามาลุยส์อัลเบโต โหแล้วดูดึงรอดึงตัวประกบครับ เมสซี่ครับ ลาบิโอน เคาะคืนมาเอ็มบัปเป้ เล่นสั้นๆกับอเล็กซานเดอร์อาโนครับ นี่พยายามจะเคาะบอลหาช่องหาเหลี่ยมดึงตัวประกบขึ้นมาก่อนครับไม่รีบไม่ร้อนเลยนำไปแล้ว 1-0 ครับ มาเน่
ดูใจเย็นในการเข้าทำมากนะคุณอภิชัยเนี่ย
ใช่ใช่ครับ จริงๆค่อนข้างที่จะแปลกตากับการเล่นแพลตฟอร์มบน mobile นะสำหรับการเล่นเคาะไปเคาะมาแบบนี้นะครับ
แต่ก็ต้องระวังนะเพราะถ้าดันขึ้นไปหมดเนี่ยเคาะมัวแต่เคาะแล้วไม่ได้จบเนี่ยป้ออย่างเดียวเนี่ยโดนได้นะ
ใช่ ลุยส์อัลเบโต ยิงเองเลยครับ เข้ามือ
ดอนนาบรูน่า
นั่นแหละครับ
ติดใจแหละนะลูกปั่นนะ
อยากจะลองอีกสักทีนะฮะ ไวนาดุมครับจะขึ้นหน้าให้โรนัลโดไปโดนราบิโอนตัดบอลครับ ขึ้นขวามาอเล็กซานเดอร์อาโน แล้วก็ควบมาดึงใส่ไวนาดุมหนึ่งทีแล้ว ตัดเข้ากลางให้เมสซี่ครับ จะแย่งบอลนี้แย่งยากเหมือนกันนะเนี่ยครองบอลดีมากนะครับ
โอ้โห ดูครับแทบหาบอลไม่เจอเลยครับคุณพี
แล้วดูเล่นสั้นๆครับมากับเอ็มบัปเป้ ย้อนกลับมาครับเข้าไม่ได้ก็ย้อนครับเมสซี่ปั่นโค้งๆอีกหนึ่งทีโอ้โหเฉียดเสาไปครับ
โอ้ครองบอลจะเหนียวอะไรขนาดนี้ฮะ
โอ้โหถ้าแย่งบอลเขาไม่ได้นี่เป็นปัญหาเลยครับตอนนี้ของคุณพีครับ ฟอนไดครับ กี่เดือนครับตัวนี้ ฮะ
ทั้งฤดูกาล
<laughs> โอ้โห ตัวทีเด็ดด้วย โอ้โห
ไปทั้งคู่เลยโกเมสไง
โอ้โห
โกเมสก็ไปแล้วตามไปติดๆอะไรกันครับเนี่ย
ครับผม
ผมว่าปีนี้ลิเวอร์พูลปีชง
ดีนะครับ เหรอ เอาหน่าเขายังเล่นได้อยู่ครับ เดี๋ยวก็ดันเด็กอ่ะเป็นช่วงดันเด็กขึ้นมา
ครับผมเด็กก็โดนกระทุ้งยับเลยครับทีนี้เรียบร้อยนะแล้วขึ้นมาครับซาดิโอมาเน่ดวลกันกับอาโนครับหลอกสวยคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับอัลฟโซเดวี่เปิดมาแล้วโอ้โหโรนลโดเทคไม่เจอบอล โอ้แกเป็นคนที่ใช้พื้นที่ในสนามได้คุ้มค่า หญ้าทุกต้นมากๆคือไปเรื่อยเลยครับซ้ายขวาพื้นที่ตรงกลางไปได้หมดเลยครับ
ใช่ นี่คือเขาเล่นการเคาะบอลไปเคาะบอลมากระจายทั่วทั้งสนามอย่างนี้นะครับ ถ้าตัว position ตัว format ของเกมรับไม่ดีเนี่ยโดนเจาะทะลุง่ายๆแน่นอนครับ แล้วโดนสวนคืนบ้างแล้วยิงลูกนี้นี่แหละครับ1-1เลยครับคริสเตียโนโรนัลโด
โรนัลโด โอ้โหดูครับบุกเพลินๆเกินห้ามใจครับโดนสวนกลับมาโป้งเดียวหายเลยครับ
นั่นแหละครับ จอดเลยครับ จอดป้ายเลยครับ
นี่ครับคมครับทางด้านของคุณพีครับมีโอกาสหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วได้ไฟแล้วเขาไม่พลาดครับ
ขออยู่นานครับแล้วก็นี่ครับจ่ายเข้ามาโล่งๆแตะหนึ่งที แล้วเหมือนว่ากองหลังจะพลิกตัวไม่ทันครับโดนยิงเข้าเสาสองไป
กองหลังบอกผิดเองที่รู้ตัวช้านะครับ ที่จริงรักเธอเสมอ
เธอน่าเป็นไงต่อคือให้ด้วย
ไม่ต้องต่อแค่นี้อย่าต่อนะครับผมขอร้อง
<laughs>
อ่ะมาครับ1-1ครับเกมคู่นี้ครับระหว่างพีกับคุณอภิชัยนะครับเสมอกันไปครับ1-1ยังไม่จบครับแล้วเดวี่ให้มาอัลแบโตหลุยส์อัลเบโตหักมาโรโนยิงลูกนี้ไม่ผ่านแล้วยังไง
ล้ำหน้า
หลุยส์อัลแบโตไปลำหน้าครับ โอ้โหดูครับกลับลงมาไม่ทันครับ
จริงๆเขาไม่ได้กะส่งนะตรงนี้
กลับทุก จริงเหรอ
เขากะยิงกันมันไปติดบล็อกไง
คุณรู้ได้ไง
ผมเห็นในท่าทางเขา
เราผมขึ้นไปถามเขาแป๊บหนึ่งตอนนี้เขาเล่น
เปิดยาวขึ้นมาครับ ผู้รักษาประตูบอลอยู่ที่ลุยส์อัลเบโต เดวี่ครับ ลากจี้ขึ้นมาต่อให้มาเน่โหแล้วเล่นให้แล้วไปครับ และข้างในมี2เปิดย้อยๆเข้ามามันติดฟานได แล้วก็เป็นลูกฟาวของคริสเตียโนโรนัลโดครับโดนใบเหลืองด้วยครับ
ผมเมสซี่นี่รักโรนัลโดมากนะเข้ามาช่วยเถียงนะ
ช่วยนะช่วยเสียงเลยนะ
จานอย่าทำเพื่อนผมนี่จาน เปล่ายังไงวะเนี่ยโอ้โห
โอ้ ยควรโดนละ
สอยฐานอีสปอร์ต
<laughs> แม่ โดนเถอะ
เมสซี่เอาจริงเองก็ไม่น่าไปช่วยมันเถียงขนาดนั้นหรอก
น่าจะโดนอีกสักเหลืองหนึ่งมาช่วยเถียงเนี่ยจังหวะนี้
โห แย่ละเมสซี่นะเข้าข้างคนผิดนะ เอาละครับ39ที่ผ่านไปยัง0 1-1ครับยังเสมอกันอยู่ครับดานิโนเปเรราครับให้มาจอร์จี้เวนาดุม จ่ายไม่ดีครับโดนบราบิโอตักไปครับแล้วโรนโดมองข้างในเลี้ยงไปติดเดยองเฉยเลยครับ
ฟันไดครับเคลียร์ขึ้นหน้ามาไวนาดุม โรนัลโดครับ เล่นเร็วกับเอ็มบัปเป้ดึงมา2จังหวะแล้วจ่ายไปติดกองหลังครับ ไวนาดุมโรนัลโดพลิกไม่ได้ครับ ติดลูเบนดีแอสไปแล้วครับ ก็ต้องยอมรับว่าช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ตึงๆด้วยกันทั้งคู่นะทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครับมาเน่จ่ายมาเดวี่โอ้โหเอาแล้วเดยองทันไหมโอ้โหแล้วไม่ทันด้วยครับดูครับโดนลากจี้เข้ามาแล้วตวัด มันมุมแคบครับ
โอ้โหบอลริมเส้นทางด้านซ้ายของคุณ อภิชัยทางด้านโอ้โหน่ากลัวมากนะคุณอภิชัย ดูขึ้นมาแต่ละทีนี่ ได้จบตลอดครับมาเน่กับเดวี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวทีเด็ดในเกมรุกเลยครับ
และเร็วด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ครับผม
เร็วทั้งคู่เลย ทดเวลาบาดเจ็บนี่หมดแล้วนะ หมดแล้วนะเดี๋ยวต้องดูว่า กรรมการจะเป่าหรือยังอะไรเรียบร้อยครับ1-1แม้ว่ารูปเกมจะไม่ได้มีการบุกกันมากมายแต่ว่าพอได้ยิงก็มีประตูเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
2ลูกในช่วงครึ่งแรกครับ ต้องดูว่าเกมต่อไปในครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่า ใครได้วินแรกก่อนเนี่ยความกดดันจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยเพราะว่าเป็น best of three
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวินแรกมีความสำคัญนะแต่
อืม
ก็ไม่เสมอไปเพราะอย่างคู่ที่แล้วคนที่ชนะวินแรกมาโดน comeback กลับมาแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้
ครับโอ้โห
สุดจริงครับสุดจริงอะไรตรงนี้
PES Mobile ครับยังบอกความสนุกของมันอยู่ที่ตรงนี้แหละฮะ
จ้า
อ่ะมาดูครึ่งเวลาหลังกันครับระหว่างคุณพีกับคุณอภิชัยนะ
ครับผมอเล็กซานเดอร์อาโนครับ เจอกับไวนาดุมคืนเข้ากลางมาที่เมสซี่ เมสซี่หาช่องให้เพื่อนครับแล้วดูการเล่นครับ ค่อยๆเล่นจาเฟลิกคืนมาอเล็กซานเดอร์อาโน ไม่มีจังหวะได้เปิดครับบอลออกหลังไป ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ
ดอนนารูม่า
ดอนนารุม่า
พูดพร้อมกันเลยนะครับ <laughs> อ่ะลูคัสเฮร์นันเดสครับขึ้นมา ให้มาที่อาโนครับ อาโนเมสซี่ตักมาลูกนี้ไม่ดีครับแล้วครับมีการส่งเตียโกอัลคันตาร่าลงมาครับในแดนกลาง เทนเล็กซานเดอร์อาโนครับ ทางขวา ครับมีเพื่อนเจ้าเฟลิกซ์ทำทางอยู่ยังไม่ให้ครับให้มาที่เมสซี่ ดูครับม้วน แล้วดูครับอาโนจังหวะนี้หลุดริมเส้นมาเปิดมาข้างในแล้วโขกข้ามคานครับโรนัลโด
มีโอกาสได้โขกเน้นๆครับ ตรงนี้แหละครับตื่นแน่นอนครับ สำหรับการเล่นแบบนี้บอกเลยว่าตื่นแน่ๆ
ครับ
นะฮะ มันแล้วครับเริ่มครึ่งหลังมามันแล้วครับ เล่นสั้นๆไปก่อนครับ
ครับ
ขึ้นหน้ามาอเล็กซานเดอร์อาโนครับ เดยอง เอ็มบัปเป้ครับ
ลูเบนดีแอสครับตัดไปได้ครับแล้วครับ ลาอูนาบิโอนครับจ่ายลูกนี้มาติดหลังครับแล้วยังไงครับเขี่ยวไปได้ครับบอลอยู่ที่ไวนาดุมให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดโรนัลโดมองข้างในแล้วเอ็มบัปเป้โอ้โห ลูกนี้แม่มันสุดเหยียดครับไปไม่ทันครับ สวนกลับขึ้นมาบ้างครับเตียโกอาคันตาร่าครับให้มาที่ซาดิโอมาเน่ครับให้มาเดวิส เตียโก้ ให้มาที่บราบิโอยัดมาครับตรงกลางโรนัลโดพลิกหนีฟานไดพลิกไปแล้วโรนัลโดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
โอ้โห
สวยสุดๆครับลูกนี้เต็มข้อเลยครับแล้วเช็ดคานเข้าไปเลยครับ
นี่ยิงแบบไม่สนอีลาไข่ลมครับยิงแบบยัดเข้าไปเลยครับ
โอ้ยอภิชัยลูกนี้ถือว่าเด็ดขาดสุดๆครับดูครับฟานไดต่อให้ประกบยังไงก็ไม่อยู่ครับนี่ครับโรนัลโดพลิกหนีฟานไดไปพลิกไปแล้วแล้วยิงเต็มข้อเลยครับเช็ดคานเข้าไปครับโอ้โหลูกนี้ผู้สามตูร้องเช็ดเข้ โอ้โห
ไม่ไหวครับ
ดูครับยิง
ลอยยังไงก็ไม่ถึงครับ
โอฟานไดพลาดเต็มๆเลยครับต้องชมโรนัลโดเลยครับที่ยิงลูกนี้บอกเลยว่าหมดจด
บังคับดีมากนะครับ control การพลิกบอลมาตรงนี้นะครับ
เนี่ยที่เราเห็นการครองบอลของทางด้านคุณอภิชัยมาแล้วนี่ซูฮกนะฮะ
ใช่
โอ้โหอาแล้วครับ 2-1 นำอีกครั้งหนึ่งครับคุณอภิชัยครับ เอาละครับแล้วตอนนี้เอาขึ้นมาเอ็มบัปเป้หลุดมาเหมือนกับคุณพีแล้วยิงตีมาเหม่อได้เลยครับโอ้โห
เรียบ เพิ่งจะได้มาครับ
อะไรกัน
หมดจะมาไหลๆเลยครับ2ประตูครับ
ดังสุภาษิตที่เขาบอกว่า ยากกว่าการได้มาคือการรักษาเอาไว้ให้คงอยู่
โอ้โห
เหมือนเป็นคำคมความรัก
คมไปอีก
สุดยอดเนี่ยไง การรักษาไว้ยากจริงครับแล้วดูครับ คือเกมนี้พีต้องบอกก่อนว่าประตูการครองบอลของเขาเนี่ยน้อยกว่าชัดเจนการเข้าทำก็ใช้โอกาสน้อยกว่าชัดเจนแต่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
เป้งเดียวอ่ะ
หายได้2 ประตูเลยครับดูครับโอ้เหลือจะเชื่อครับ
หายไปเลยครับ
โอ้สับมาเสมอกันอีกแล้วครับคู่นี้
และตอนเสมอเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเกมตึงมากนะ
ตึงเราก็จะกลับไปเห็นการครองบอลของคุณอภิชัยต่อ
ใช่แล้ว มาแล้วครับอเล็กซานเดอร์อาโน ชาวเฟลิกโยนเข้ามาด้านในไม่มีโอกาสได้มงครับต้องเคลียร์ดีๆครับเคลียร์พลาดก็เป็นปัญหาเหมือนกันครับเดยอง โรนัลโด ขอจังหวะเดียวกับเอ็มบัปเป้ครับแล้วก็วิ่งทำทางไป2คน เดยองหมวนกลับมาเอ็มบัปเป้คืนโรนัลโดแล้วซัดด้วยซ้ายมันยิงติดเซฟไปอีกครับตรงนี้
โอ้ยเกือบแล้วครับนำ2ครั้ง2คาครับทางด้านคุณอภิชัยครับถ้าไปโดนทีเด็ดของพีพลิกขึ้นนำนี่บอกเลยว่างานเข้าที่ล้าวเป็ดนะ
โอ้โหแล้วไปงานเข้าอะไรแถวนั้นครับ
ไม่รู้เห็นเขาพูดกันมาอีกทีก็เลยก๊อปเข้ามานะครับผมเอาละครับกลับมาต่อครับโรนัลโดไปได้กับเซอร์อาโนครับ ให้มาครับเตียโก้คันตาร่า เตียโก้ออกซ้ายไปครับเดวิส มาเน่ ครับเดี๋ยวมาเน่เล่นกับเดวี่เหมือนเดิมครับ2คนครับทางซ้ายเดวี่ไม่ไปคืนกลับมาไม่ดีครับติดอาโน
แล้วสวนกลับเร็วครับเอ็มบัปเป้จ่ายเข้ากลางมาโรนัลโดโหแล้วเมสซี่มาด้วยครับ ย้อนขึ้นหลังเดยองอเล็กซานเดอร์อาโนนี่ขึ้นสูงมาแล้วครับด้านในจ่ายมาไม่ทันเอ้าแล้ว จะไปแย่งกันเองครับ
เอ้าแล้วจ่ายติดครับเมสซี่โอ้โหแล้วดูครับล้มตึงกันไปตรงกลางสนามครับแล้วยังเป็นบอลของคุณอภิชัยครับเตียโก้คันตาร่าครับให้ไปที่เดวีส วนโอ้โห ดูครับเสมอกันอยู่ 2-2 ครับคู่นี้จบยังไงยังดูไม่ออกครับแล้วบอลอยู่ที่เจ้าเฟลิกครับ อามาวีครับทางซ้ายตามประกบอยู่ครับ เจ้าเฟลิกครับเบิ้ลกันกับเมสซี่ 1-2 กันแล้วยังม้วนไปได้เฟลิกม้วนหนีไปครับฟลัดหนีการจับกุมไปแล้วครับริมเส้นทางด้านขวาเปิดเข้ามาเสาไกลๆไม่มีใคร
แล้วมาเลยครับสวนกลับบ้างครับ ไวนาดุมลากจี้ขึ้นไปตรงกลาง เอ็มบัปเป้คริสเตียโนโรนัลโดครับ ช้อนมาให้ทางด้านเมสซี่แล้วไปติดด้านหลังแล้วแหละครับ80 นาทีผ่านครับ2-2 ยังดูกันไม่ออกว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับ
ครับ
ราบิโอน อาโนครับจ่ายมาเจ้าเฟลิกคืนมาอเล็กซานเดอร์อาโนครับ ราบิโอ เมสซี่ เจียโก้เล่นตรงกลางกับโรนัลโดพลิกออกขวาแล้วยิงตรงนี้โอ้โหชนชานอีกแล้วครับลูกยิงไกลต้องบอกว่าสุดๆเลยครับคุณอภิชัยครับ
เหมือนจะเซฟได้ป่ะไม่แน่ใจครับอยากดูภาพช้ามากเลยไม่มีฮะ โอ้โหมีโอกาสจบอีกแล้วครับเอาละครับเป็นลูกเตะมุมครับในช่วงท้ายเกมสุดๆครับ เล่นยังไงครับบอลอยู่ที่เมสซี่โยนมาตรงกลางข้างในแล้วเกี่ยวได้ไหมโรนัลโดเกี่ยวได้แล้วยิงแม่มุมมันแคบเกินไปครับ ดูครับเปิดไปเนี่ยแม่นแล้วครับโรนัลโดโฉบมาเหนือฟันไดครับแล้วจังหวะนี้ยิงกับมุมมันไม่เหลือแล้วครับ
เปิดขึ้นหน้ายาวๆไปครับ6 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ เดยองเข้ากลางมาครับเอ็มบัปเป้โหแล้วจ่ายย้อนจังหวะเดียวกับเมสซี่ครับ โอ้โหแล้วเล่นเร็วมากโรนัลโดจะปั่นแล้วก็ติดบล็อกกองหลังไปครับ สวนคืนอีกหนึ่งครั้งครับ ขึ้นมาเจ้าเฟลิกครับ เมสซี่ ถ่ายออกซ้ายมากาเจียโก้คันทาร่าครับ โอ้ดานิโลเปเรล่าพยายามจะมาไล่ pressing ในช่วงท้ายเกมครับ แล้วเหมือนจะตัดบอลกลับมาได้ครับ คุณอภิชัยครับ2 นาทีครับทดเจ็บครับ ใครจะเป็นผู้ชนะไปครับ โรนัลโด เอ็มบัปเป้อะไรถ้าได้ประตูตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า มีน้ำตาตกครับ โอ้โห
โอ้ย
ไปรีบยิงไปหน่อยแล้ว2-2ครับแต่ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราหาอยู่แล้วเราหาผู้ชนะไปแล้วอยู่แล้วนะครับเกมนี้นะ
ใช่ครับโอ้โหเกมนี้ถือว่าสุดมันจริงนะแล้วดูครับทางด้านของคุณอภิชัยครองบอลไป 65% มีโอกาสยิง
ครับ
11 ครั้งเข้ากรอบ 5โอ้โหแล้วเราจะใช้จุดโทษเพื่อตัดสินเลยนะว่าใครจะได้เกมแรกไปครับ
ครับผม
50-50 ครับจุดโทษ
ค่อนข้างเดือดนะค่อนข้างเดือดนะผมบอกเลยนะ
ครับผม
ดวงนะตรงนี้นะ
โอ้ รอบรองชนะเลิศของ PES Mobile นี่ผมได้เห็นอะไรดีเยอะเลยนะผู้เล่นเทคนิคต่างๆ
ตึงเลยครับ คู่แรกเห็น3เกมคู่นี้เห็นยันจุดโทษตั้งแต่เกมแรกเลยครับ
ถูกต้องครับผมเอาละครับคริสเตียโนโรนัลโดของคุณพีครับจังหวะนี้วิ่งมายิงตรงกลางครับเรียบร้อยครับขึ้นนำ 1-0 ครับ อภิชัยครับซาดิโอมาเน่ครับดวลกันกับดอนนาบรูมาครับซาดิโอมาเน่ยิงตรงกลางคืนครับนี่
วัดใจกันไปครับ
ย้อนรอยมังกร ตีเสมอได้ครับเป็น1-1ครับแล้วเอ็มบัปเป้ของคุณพีครับจะยิงเป็นคนที่2ครับคียันเอ็มบัปเป้ยิงแล้วโดนทุบนี่แหละครับปิงไปทางซ้าย
ซ้ายไม่พอครับมันคมไม่พอครับ
ครับ แล้วเจ้าเฟลิกครับของคุณอภิชัยครับจะออกมายิงเป็นคนที่2ครับถ้ายิงเข้าจะขึ้นนำ
โดนโอบรัก
2-1 ครับ เจ้าเฟลิกครับลูกนี้สำคัญครับแล้วยิงไปทางซ้ายเหมือนกันครับ
ดูครับจับหันหน้าออกหากันด้วยนะเดี๋ยวมองจอย
ห้ามองจอยอะ
<laughs>
เอาละครับเมสซี่ครับเมสซี่ยิงไปทางซ้ายตีเสมอเป็น 2-2 ครับตอนนี้เสียเปรียบอยู่1ประตูครับ คุณอภิชัยลูกนี้เนี่ย พูดไม่ได้นะมันเป็นการชี้นำ
ต้องเข้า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 ครับ
เอาละครับโรนัลโดยิงไปทางซ้าย
โอ้ลาเสมอกันแล้วครับตอนนี้
ที่เมื่อกี้ผมจะพูดคือผมจะคิดว่าโอ้โหนะโอ้โห เอาละครับไวนาดุมครับของคุณพีไวนาดุมยิงลูกนี้ยิงไปทางซ้ายเหมือนเดิมครับโอ้โหฝังไปตรงนั้นละฮะ
แล้วครับอีกลูกหนึ่งครับ ยิงเพื่อตีเสมอครับ
เมสซี่ครับของคุณอภิชัยครับจะยิงไปทางไหนครับ เมสซี่ยิงขวาครับแล้วโดนปัดโอ้โห เปลี่ยนมุมครับ
แต่เขาลอยไปปัดได้แล้วลูกต่อไปจำเป็นที่จะต้อง ยิงให้เข้าเพื่อชนะไปเลยครับเดยองครับ
เดยองครับยังไงเมื่อกี้เดยองยิงไปทางซ้ายแล้วเรียบร้อย
เรียบร้ อยเกมแรกครับ
คุณพีครับเอาชนะไปได้ครับจากการดวลลูกจุดโทษครับผม
โอ้โห
โอ้
เดือดตั้งแต่เกมแรกเลยครับ
เกมนี้คือต้องบอกว่าคุณพีเนี่ยสวมหัวใจสิงมาเลยนะคือเขาโดนนำก่อนของ2ครั้งแล้วเขากลับมาตีเสมอได้ในเกมที่เขาค่อนข้างอึดอัดเพราะว่าเขาเนี่ยโดนพับสนามบุกโดนครองบอลถึง 65% โดนบี้โดนครองบอลสุดท้ายเนี่ยด้วยความเฉียบคมในการจบสกอร์ของเขาเนี่ยทำให้เขาเอาตัวรอดมาได้แล้วมาดวลถึงลูกช่วงจุดโทษซึ่งช่วงจุดโทษเนี่ยมันก็เป็นช่วงของการวัดใจกันแล้วว่า
ครับ ใช่ ครับผม
จะเป็นยังไง
ใครจะไปทางไหน
มัน50-50อยู่แล้วซึ่งเราก็คาดเดาไม่ได้อยู่แล้วครับ
ใช่ ครับ แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะว่ามันมีเกมต่อไปอีกมันเป็น Best of Three ครับซึ่งอันนี้คือไฮไลท์ในเกมแรกครับ
โอ้โหลูกเมสซี่ลูกนี้นี่
สวยจริงครับ
เป็น Goal of the Day ได้เลยนะ
ใช่ครับ
โอ้เนี่ยครับดูครับเมสซี่
ปั่นครับ เฉียบมากครับ และลูกที่2ครับโรนัลโดครับยิงเข้าไป แอสซิสต์มาจากเลโอเนลเมสซี่ครับ ยิงด้วยขวาครับ เป็นการตีเสมอนะ แล้วก็โรนัลโดไปโดนใบเหลืองมาครับ นาทีที่60ครับโรนัลโดยิงสวยๆหนึ่งลูกในเกมนี้ครับ เช็ดคานไปเลยครับเต็มข้อครับ ตามมาด้วยการตีเสมอแบบทันควันภายใน2นาทีครับ เอ็มบัปเป้ครับ คือมันตั้งแต่เกมแรกเลยครับ ผมมันดูไม่ออกเลยนะว่าคู่นี้ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ
ครับเผลอๆเกมที่2ยิงจุดโทษแล้ว
อ่ะ ถ้าจุดโทษอีกจะเป็นยังไงเนี่ย
ก็ยิงจุดโทษกันไง
มันจะตึงเกินไปหรือเปล่า
ตึงนี่ครับตึง
ผมว่าตึงนะตึงนะ
ตาคุณตึงแล้วตอนนี้
ตึงนะตึงนะ ตึงนะอ่ะ
อ่ะ
ไปรอชมในเกมที่2กันเลยครับ